5 4 3 2 1 action
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่อย่างพอเพียงนะครับทางสถานีอิสระธรรม www.isaratham.com นะครับวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 23 กันยายน 2557 ครับ ก็ขึ้นค่ำเดือน 8 วันที่ 2 ไปนะครับแล้วก็เป็นวันที่ คนไทยนะครับ ก็เปิดช่วงของเจ ปีนี้ก็ถือว่าเป็น ปีที่ มีประเพณีกินเจถึง 2 ครั้งด้วยกันโดยเริ่มต้นในวันพรุ่งนี้นะครับ 24 กันยายนจนถึง วันที่ 2 ตุลาคมนะครับแล้วก็ไปอีกครั้งหนึ่งก็คือ 24 ตุลาจนถึง วันที่ 2 พฤศจิกายนนะครับก็เป็นช่วงที่คนไทยนะครับจะได้ ลดการบริโภคเนื้อสัตว์มองเป็นในแง่ของเรื่องของกลไกของธรรมชาติก็คือจะทำให้ธรรมชาตินั้นได้ลดการทำลายทรัพยากรที่เป็นสัตว์ลงนะครับแต่ก็แล้วแต่ความพร้อมความถนัดของคนนะครับอยากจะรับประทานอะไรก็เพื่อสุขภาพนะครับวันนี้รายการอยู่อย่างพอเพียงนะครับก็จะได้มาพูดคุยกับหลวงปู่พุทธอิสระเช่นเคยเกี่ยวกับเรื่องราวข่าวสารทางบ้านเมืองรวมทั้งสถานการณ์ต่างๆที่จะมา รับฟังมุมมองของหลวงปู่พุทธอิสระเกี่ยวกับเรื่องของข่าวสารต่างๆนะครับก่อนอื่นไปกราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระวันนี้ครับนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญธรรมเจริญสุขท่านสาธุชน คนดีที่รักทุกท่านผู้รับชมรายการอยู่อย่างพอเพียงทางสถานีอิสระธรรมช่อง 235 คุณก้องเกียรติพุทธรกิจผู้ดำเนินรายการ
ก็วันนี้
วันนี้มีอะไรมาคุย
คือถ้าเอาไปตามกระแสตอนนี้ก็คือพรุ่งนี้ละจริงๆมีหลวงปู่นี่มีงานใหญ่อีกงานหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าเป็นภารกิจ เพื่อชาติจริงๆเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากชุมนุมเนี่ยก็ มีการเรียกร้องใน 2-3 ประเด็นก็คือเรื่องของพลังงานเรื่องของเกษตรกรชาวนาทรัพยากรสิ่งแวดล้อมแล้วก็เรื่องของสภาศีลธรรมตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ เตรียมตัวเตรียมข้อมูลเพื่อจะผลักดันให้เป็นกฎหมายซึ่งล่าสุดหลวงปู่ก็ พรุ่งนี้นะครับจะมีการสัมมนาพลังงานที่สโมสรทหารบกอีก ซึ่งก็เป็นครั้งที่2แล้ว นะครับ โดยในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีประเด็นในเรื่องของพลังงานทดแทนใช่ไหมครับ
การเสวนาครั้งนี้เนี่ยอยากให้เป็นการเสวนาที่ ใช้ชื่อเรื่องเสวนาว่าชี้ทิศทางพลังงานประเทศไทย
ครับ
หรือว่าชี้ทิศทางพลังงานของประเทศ อยากให้เวทีนี้เป็นเวทีที่ชาวบ้านประชาชนคนในชาติจะรู้ว่าวันพรุ่งนี้ พลังงานจะเป็นอย่างไรปีหน้าลูกหลานจะใช้พลังงาน
ครับ
แบบไหน แล้วกระบวนการพลังงานที่มีใช้อยู่ในวันพรุ่งนี้ปีหน้าและปัจจุบันนั้นมันจะยั่งยืนอย่างไร
วัตถุประสงค์ครับ
เราอยากให้มีแต่เรื่องอย่างนี้แค่นี้ส่วนเรื่องไอ้ที่บอกว่าใครถูกใครผิดใครจะไปจัดการกับใคร ใครเป็นโจทก์เป็นจำเลยน่ะ ขอได้โปรดอย่าใช้เวทีนี้เป็นเครื่องมือ ไปว่ากันในชั้นศาล
ครับ
ดูตัวอย่างนี้ฉันกำลังนั่งตรวจคำถามของฝ่ายผู้ถามพลังงานฟอสซิล มีคำถามหลายคำถามที่มันไม่น่าจะต้องมาเป็น ไม่น่าจะต้องมาใช้เวทีนี้แล้วก็ไม่น่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง
ครับ
แล้วก็คนในชาติเช่นคำถามว่าทำไมไม่ลงโทษจำคุกบริษัทที่ผลิตน้ำมันดิบที่รายงานเท็จด้านข้อมูลปิโตรเลียม ตามพรบปิโตรเลียม 2514 ตามมาตรา 101 และมาตรา 111 อย่างนี้เป็นต้นประเทศไทยถามว่าคนไทยได้อะไรจากการฟัง
ครับ ก็เป็น <laughs> ต้องอยู่ที่กระบวนการยุติธรรม
ก็นั่นเองก็เวทีนี้มันเป็นเวทีที่จะแสวงหาทิศทางพลังงานของบ้านเมืองไม่ใช่เวทีมาซักฟอกความถูกความผิดของใคร
ต้องไปพิสูจน์กันตรงนั้น ครับ
ดังนั้น นักสู้เพื่อพลังงานต้องคิดได้ต้องคิดให้ได้ว่า ต้องเข้าใจให้ได้ว่าลักษณะเวทีและจุดมุ่งหมายของแต่ละเวทีเขาต้องการอะไรเขาทำเพื่ออะไร
คือ
และประโยชน์มันคืออะไร
วัตถุประสงค์ของหลวงปู่ที่จัดเวทีนี้จริงๆก็คือว่า
คือเราอยากเห็นว่าบ้านเมืองนี้มีทางออกในพลังงานในทิศทางคืออยากเห็นทิศทางพลังงานที่สามารถจะตอบโจทย์และแก้ปัญหาของสังคมได้ ทำให้คนในชาติมีต้นทุนชีวิตราคาถูกลงได้แล้วก็มีพลังงานสะอาดใช้เป็นพลังงานทางเลือกและในขณะเดียวกันพลังงานไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางเลือกหรือพลังงานฟอสซิลก็ต้องเป็นสมบัติของชาติอย่างยั่งยืน
อันนี้คือหลักคิด
นี่คือหลักคิดนี่คือวิธีการที่เรามองแล้วเราก็สู้กันอย่างนี้มาตลอดสมัยอยู่เวทีแจ้งวัฒนะเราก็เขียนกฎหมายเขียนอะไรต่ออะไรเพื่อจะให้สอดคล้องกับหลักคิดนี้
ส่วนอดีตที่ผ่านมาจะมีการ
ไอ้ส่วนเรื่องใครจะไปโกงใครใครจะไปเอาเปรียบใครก็มีหลักฐานไหมล่ะถ้ามีหลักฐานก็ไปฟ้องในชั้นศาล
ครับ
เวทีนี้จะไม่เสียเวลากับเรื่องที่จะต้องมากล่าวโทษโจทย์ผิดใครต่อใคร
ครับคือ
มันไม่ได้คำตอบก็ทำไมไม่ถามแล้วว่า รัฐบาลมีนโยบายที่จะพึ่ง ขึ้นพลังงานเนี่ย ทั้งก๊าซธรรมชาติทั้ง LGV NPG อะไรเนี่ยนะแล้วก็รู้สึกล่าสุดนี่จะให้มีกระบวนการพิจารณาขึ้นโซล่าเนี่ยไอเบนซินอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แต่เบนซินไม่ขึ้นแต่ขึ้นรู้สึกจะขึ้นดีเซล
LPG เอาดีเซลยังไม่ขึ้นเพราะว่าตรึงไว้นานแล้ว
ก็ นักต่อสู้พลังงานทำไมไม่ถามเขาว่าไอ้พลังงานเหล่านี้ปากหลุมมันราคาเท่าไหร่ ขึ้นมาแล้วมันมีกระบวนการแปรรูปแล้วมันใช้ต้นทุนเท่าไหร่ แล้วก็ปลายน้ำก็คือค่าการตลาดมันเท่าไหร่ถึงจะขายมาถึงประชาชนทำไมไม่ถามแบบนี้
ครับ คือเอาข้อเท็จจริงออกมา
ไม่ใช่คือถามอะไรที่มันเป็นประโยชน์น่ะไอ้นี่มันก็เป็นข้อเท็จจริงทำไมไม่ลงโทษจำคุกบริษัทผลิตน้ำมันดิบรายงานเท็จเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นี่มันก็เป็นข้อเท็จจริงแต่ไอ้ข้อเท็จจริงที่มันเป็นประโยชน์กับข้อเท็จจริงที่มันไม่เป็นประโยชน์
ครับ ครับ
คุณก้องเข้าใจไหม
ครับ
ข้อเท็จจริงอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อบ้านต่อเมืองต่อประชาชนเนี่ยมันควรจะต้องเอามาพูดไอ้ข้อเท็จจริงที่มันเป็น มันคือถ้ามันจะเป็นประโยชน์ก็เป็นจะประโยชน์เฉพาะคนจับผิดกับคนโดนจับผิด
ครับ
มันมีอยู่แค่นั้นอ่ะ
อือฮึ
อันนี้เอาไปฟ้องร้องกันในชั้นศาลได้ไหม
ครับก็คือมาถามกับหลวงปู่หลวงปู่ก็ไม่ได้เป็นคนศาลนี่เป็นคนตัดสิน
ก็ไม่ใช่มาถามกับฉันคือเขาตั้งประเด็นเหล่านี้เพื่อจะไปถามอีกฝ่ายหนึ่งไง
ครับผม บนเวที
ถามบนเวทีแล้วเมื่อมาถามบนเวทีเนี่ยมันจะมาเสียเวลาถกกันไหม
ครับ
ทำไมไม่เอาเวลาที่มีมาใช้ว่า พลังงานที่มาประกาศขายเนี่ย ที่จะขึ้นแก๊สขึ้นดีเซลขึ้นเบนซินอะไรเนี่ย มันจริงๆแล้วต้นทุนมันปากหลุม แปรรูปและค่าการตลาดแล้วมาถึงมือประชาชนเนี่ย
ครับ
มันเท่าไหร่กันแน่
อืม
อย่างเงี้ยประชาชนทั้งประเทศได้ประโยชน์
ครับผม
มันได้ประโยชน์ไหม
ครับได้ประโยชน์
แต่ไอ้คำถามที่ถามว่าทำไมไม่จับผิดไม่เอาคนผิดมาลงโทษเนี่ยใครได้ประโยชน์นะ
อะไรไม่จับ ผิดคนนั้นคนนี้ อืม
ประชาชนได้ประโยชน์ไหมล่ะ
ไม่ได้ประโยชน์
นั่นดิเพราะฉะนั้นเราพูดถึงประโยชน์สูงสุด
ครับ ครับ
ประโยชน์สูงสุดที่ทุกคนควรจะมีส่วนได้รับรู้ในวันที่ ซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะกว่าจะเริ่มกระบวนการสร้างเสริมพลังงานหรือว่ามีการปฏิรูปพลังงานหรือมาคุยกันในเรื่องพลังงานที่ผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยทุกคนก็ต่างคนต่างพูด
ครับ
ต่างคนต่างคุยนี่ฉันสู้อุตส่าห์เปิดเวทีเพื่อให้ทุกคนมาคุยรัฐบาลเขาสนับสนุนกลายเป็นว่า ฉันจะไปเข้าข้างเข้าพวกอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
ได้คำถามแต่ละคำถามอย่างเงี้ยไม่เรียกเข้าข้างแล้วเรียกว่าอะไรคือถามแล้วมันไม่เป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองอ่ะ
ครับ
มันเสียเวลาต้องมานั่งจัดอ่ะ
ครับ
เอาคำถามที่มันเป็นประโยชน์ได้ไหมล่ะ
อืม
หาคำถามที่มันตอบโจทย์และแก้ปัญหาพลังงานได้จริงได้ไหมนะ
ครับ
ไอ้อย่างที่ไปคุยกันว่าพลังงานมีอยู่มากมายในประเทศนี้มหาศาลมากเป็นอันดับ4อันดับ8ของโลกเนี่ยทำไมไม่ถามอ่ะ
อืมข้อมูลที่เผยแพร่มานะให้เขามาตอบว่าจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่
ที่ช่วย นั่นน่ะทำไมไม่ถามอ่ะ
อ่า
จะได้รู้
ครับ
เพราะฉะนั้นมีหลายเรื่องมากที่ฉันฟังแล้วฉันสับสน สับสนกับพวกนักสู้พลังงานแล้วก็สับสนกับผู้ตอบพลังงาน
ตรงนี้เองเนี่ยตรง
หลายครั้งที่ฉันตั้งคำถามเองนะหลายจะถ้าใครตามเรื่องเนี่ยจะเห็นว่าฉันตั้งประเด็นคำถามเอง
ครับ ครับ
ซะส่วนใหญ่ที่ได้ประโยชน์กับประชาชน
จนกลุ่มภาคประชาชนหรือกลุ่มที่คัดค้านการ ปตท.เนี่ยเขามองว่าเอ๊ะบทบาทของหลวงปู่เนี่ยเปลี่ยนไปหรือเปล่าจนล่าสุดเนี่ยมีโพสต์เข้ามาใน Facebook หลวงปู่นะฮะเขาบอก 20 กันยาสัมมนาพลังงานสโมสรทบวงเล็บผมไม่ไปทุนสามานปตท.ทำให้พระเสียคำสัตย์จัดเพื่อให้ปตท.ช่อฉนต่อไปก็ว่าไปเพื่อยอมรับได้หรือ เสียเวลาทำมาหากินไม่เท่าไหร่อย่าให้เสียความรู้สึก เขาก็มองว่าคุณไพลิน
ครับ
CEO ปตท.แจ้งเท็จสาธารณะบนเวทีปฏิรูปพลังงานสโมสรกองทัพบก ใต้ดินมาบตาพุดเป็นชั้นหินแข็งคือก็ เป็นเรื่องของข้อเท็จจริงที่ตัวเองมองว่าคัดค้านกันแต่ประเด็นก็คือมาบอกเหมือน จะไม่เข้าร่วมเวทีที่หลวงปู่แล้วมองว่าเป็นการ
ฉันน่าจะรู้จักคนคนนี้ที่ไปพูดถึงเรื่องโครงสร้างของ โรงงานปตท.หรือว่าโครงสร้างของ การก่อสร้างนายคนนี้น่าจะเป็นวิศวะซึ่งวันนั้นที่ไปถามไม่ได้เกี่ยว
วิศวกรโยธาครับผม
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพลังงานเลยไปถามเรื่องไอ้การก่อสร้างการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ไปก็ไม่เป็นไรเพราะบ้านเมืองนี้ไม่ได้มีคุณคนเดียวที่สนใจเรื่องพลังงาน
ครับ
แล้วฉันรู้ตัวเองว่าฉันเสียคำสัตย์หรือว่ารักษาสัตย์
ครับ
ใครจะมารู้ดีเท่าตัวเราเองไม่มีสุทธิอสุทธิปัจจตังความบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์รู้ได้เฉพาะตน
คือจะมีผมมองจากโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือข้อมูลที่เข้ามาคนก็มองว่าเอ๊ะทำไมหลวงปู่เปลี่ยนไปบางทีตั้งคำถามเนี่ยกลายเป็น ปกป้องกลุ่มที่จะซักค้าน
อย่างนี้ถามมาทำไมอ่ะทำไมไม่ลงโทษจำคุกบริษัทที่ผลิตน้ำมันดิบที่มีรายงานถามเพื่อประโยชน์อะไร
ครับ ครับ
ถามทำไมถามว่าถามทำไม ถามแล้วคุณก้องได้ประโยชน์อะไร
ไม่ได้ประโยชน์
คนฟังได้ประโยชน์อะไรไหม
ไม่ได้ฮะ
นั่นดิ อย่างนี้ไม่เรียกว่าปกป้องอ่ะ
ครับ
ฉันคัดทิ้งแต่หากแล้ว นี่เขาส่งมาให้ฉันนี่ฉันขีดทิ้งเลยนะบอกไม่เอาไอ้ถามอย่างนี้ไม่ได้สร้างสรรค์ อยากรู้ใช่ไหมเอาหลักฐานมาสิไปฟ้องที่ศาลเลย
ครับ
กล้าหรือเปล่าล่ะ
ถ้าข้อมูลมั่นใจข้อมูลเนี่ยก็ต้องนำเสนอในกระบวนการ
ทำไมต้องมาใช้เวทีนี้ในการซักฟอกกันน่ะ เราต้องใช้เวทีนี้เพื่อชี้นำทิศทางบ้านเมืองพลังงานมันจะไปทางไหนอีก 10 ปี5
ครับ
ปีข้างหน้ามันจะมีใช้ไหมไอ้น้ำมันที่เขาบอกว่าจะหมด ไอ้พลังงานทางเลือกทางรอดเนี่ยมันมีอยู่จริงหรือไม่ถ้ามีอยู่จริงมันคุ้มทุนไหมกับการลงทุน
ครับ
ทำไมไม่คิดไม่ถามเรื่องพวกนี้แปลกมากเมื่อวานฉันก็คุยกับแพทย์หญิงกมลพันธ์นะ
ครับ
พันโทแพทย์หญิงกมลพันธ์ว่าทำไมคุณไม่คิดจะถามอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองบ้างเรียกมาไล่ถามแต่จับผิด ฉันก็ไม่ได้ไปเข้าข้างผู้ที่คุณไปถามหรอกนะแต่ฉันมองดูว่ามันเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองนี้ไหมอ่ะ
ครับ
คนทั้งชาติได้ประโยชน์จากคำถามของคุณไหมหรือว่าคุณจะเอามันเอาสะใจเอาเป็นว่าวันนี้จะต้องไปเด็ดศึกให้มีชัยชนะอย่างเดียว
อืม
ถามจริงอะ คุณชนะแล้วใครแพ้
อืม
อีกฝ่ายหนึ่งแพ้แล้วบ้านเมืองได้อะไรอะ
ก็เสียหายกันทุกคน
ก็ไม่มันไม่ได้อะไรอ่ะมันไม่มีคำตอบอะไรจะมาให้ประโยชน์ต่อคนฟัง
อืม
แล้วจะมาเสียเวลาจัดทำไมฉันจะไปยอมอดข้าว เพื่อจะไปให้คุณได้มาระบายอารมณ์ใส่กันอย่างนั้นเหรอเอ้ยเดี๋ยวเที่ยวนี้จะหานวมมาวางไว้หัวท้าย เอา
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยนะ
ก็ซ่านักนี่อยากจะถามอะไรที่มันซ่าๆนะก็เอาเลยนี่นวมไม่ออกไปอยู่นอกห้อง ไปต่อยกันไปเลย
อืม
หาประโยชน์ให้บ้านเมืองดิอย่ามาหาเรื่องให้บ้านเมือง ถ้ามีเรื่องอยากมีเรื่องเข้าศาลไป
อืมก็คือใช้ข้อมูลที่คุณเตรียมมาไปเข้าสู่กระบวนการศาล
ถ้ามั่นใจ ถ้าแน่ใจไปฟ้องเลยไม่ต้องมาอะไรมากมาย
อืม
ท้าเหล่านี้ท้ามาหลายรอบแล้วไม่เห็นมีใครไปฟ้องสักทีมีแต่โดนเขาฟ้องอ่ะ
ครับ
เห็นวันนี้เมื่อวานนี้ก็เห็นว่าคุณอิทธิบูลก็โดนปตท.ฟ้อง
อืม
หาว่าใช้เอกสารรายงานเท็จ
อืม
อย่างเงี้ย แล้วก็คุณอิทธิบูลก็มาโวยวายใส่ฉันไม่เห็นคนเข้ามารายงานบอกว่าหาว่าฉันส่งข้อมูลแต่ฝ่ายเดียวข้อมูลอะไรอะปตท.เขาเพิ่งจะส่งมาให้ฉันเมื่อวานนี้
อืม
ฉันยังตรวจดูไม่ได้เลยว่าเวลาระหว่างผู้ถามกับผู้ตอบเนี่ยแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยใครถูกใครผิดเพราะฉันเองฉันก็ไม่ยอมให้ใครมาแหกตาหลอกลวงฉันเหมือนกัน
ครับ
ฉันก็จะฟ้องเหมือนกัน
อืม
ใจเย็นๆขอตรวจก่อนเดี๋ยวจะรู้ว่าใครจะฟ้องใคร
เนี่ย ผมนี่ในฐานะยอมรับว่าเป็นลูกศิษย์หลวงปู่คนหนึ่งนะผมเนี่ยห่วงหลวงปู่จริงๆคือพอ
ห่วงทำไม
เข้ามาอยู่ตรงกลางความขัดแย้งเนี่ย คนมันปฏิเสธไม่ได้ว่าจะต้องไปอยู่มองว่าเราเป็นเครื่องมือของใครคนใดคนหนึ่ง
เครื่องมืออะไร ฉันจะเป็นเครื่องมือของชาติแต่ไม่เป็นเครื่องมือของใครคนใดกลุ่มใดคนหนึ่งฉันเนี่ยบอกกับหมอกมลพันธ์กับหม่อมกรว่าฉันไม่เชื่อคุณหรอก แล้วฉันก็บอกกับวันนี้คุณปิยะสวัสดิ์จะมาแล้วก็บอกอธิบดีพลังงานฉันก็ไม่ได้เชื่อคุณหรอก
อืม
แต่สิ่งที่ฉันเชื่อคือหลักฐานเอกสารฉันจึงได้บอกในวันแรกที่ประ